แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารถึงสองเรื่องและที่สำคัญค่ะสำนักงานเกษตรจังหวัดออกมาแจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรแล้วนะคะ ส่วนจะเป็นพี่น้องเกษตรกรจังหวัดไหนภาคไหนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกัน หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ วันนี้นะคะเรามาติดตามในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์หรือว่า e-form นะคะ ซึ่งในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรได้มีการเปิดช่องทางชี้การขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านระบบออนไลน์ ด้วยวิธีเครื่องมือใหม่หรือว่าเรียกว่า e-form นะคะสำหรับเกษตรกรรายใหม่ที่ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ประเภทโฉนดนสสสี่นะคะคุณผู้ชม เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนการส่งเสริมการเกษตร แล้วก็ให้ความร่วมมือช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรตามมาตรการต่างๆ ผ่านทางภาครัฐ เช่น กรณีประสบภัยพิบัติด้านการเกษตรโครงการประกันรายได้เกษตรกรเป็นต้นค่ะ ซึ่งวิธีขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ง่ายๆนะคะ คือเกษตรกรสามารถขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านระบบออนไลน์ โดยสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ค่ะ ในส่วนของทะเบียนเกษตรกร หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบข้อมูลบุคคลภายใน ห้า วันนะคะ แล้วเกษตรกรสามารถขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทันที โดยระบบ e-form นะคะ เริ่มใช้งานได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาสำหรับเกษตรกรรายใหม่ที่ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นแล้วก็ในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ประเภทนสสี่ค่ะ ส่วนในช่องทางการขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงกับทะเบียนเกษตรกรเดิมที่ใช้บริการคือสำนักงานเกษตรอำเภอแอปพลิเคชัน Farmbook ยังใช้งานได้เช่นเดิมนะคะ แล้วก็แนะนำให้โทรสอบถามไปยังที่สำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดหรือว่าผู้นำชุมชนเพื่อขอทราบรายละเอียดในการ แล้วก็ดำเนินแนวทางการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องค่ะ เอกสารสำหรับการขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะ เกษตรกรรายใหม่แล้วก็รายเดิมนะคะ ก็มีบัตรประจำตัวประชาชน หลักฐานแสดงสิทธิ์แล้วก็ถือครองที่ดินสัญญาเช่าค่ะ กรณีรายเดิมนะคะ แปลงเดิมก็ใช้บัตรประจำตัวประชาชนค่ะ คุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่นำมาฝากค่ะ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ